สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับดราก้อนบอลทั้งหลาย หลายต่อหลายคนนะครับ คงรู้จักตัวละครอย่างวิสเป็นอย่างมากเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนเลยว่ามันมี สิบ เรื่องนะครับที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับวิสนะครับ หรือบางเรื่องเนี่ยคุณอาจจะรู้แล้วก็ได้นะครับ เราลองมาเช็คดีกว่าว่า คุณเป็นแฟนคลับดราก้อนบอลจริงหรือเปล่า จะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับวิสมากน้อยแค่ไหนเพื่อไม่เสียเวลางั้นเรามารับชมกันต่อเลย เริ่มที่เรื่องที่หนึ่งวิสคือบุคคลที่สองของเรื่องที่โม้ว่าตัวเองเร็วที่สุดในเรื่องดราก้อนบอล ถ้าจะพูดถึงความเร็วมันเป็นปัจจัยสำคัญเลยที่จะทำให้นักรบคนหนึ่งแข็งแกร่งขึ้นได้ เพราะนอกจากพลังที่มันสูงแล้วความเร็วก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นความเร็วในการโจมตีและความเร็วในการหลบเมียมันล้วนแล้วแต่สำคัญทั้งหมดเลย ซึ่งประวัติศาสตร์ของการ์ตูนเรื่องดราก้อนบอลมีบุคคลแรกที่โม้ว่าตัวเองเนี่ยเร็วที่สุดในจักรวาลเลย ก็คงจะหนีไม่พ้นเจ้าบาตะหนึ่งในหน่วยรบพิเศษกีนิว ซึ่งมันก็เป็นเพียงแค่คำโม้เท่านั้นนะครับ เพราะในท้ายที่สุดแล้วบุคคลที่เร็วที่สุดในจักรวาลในตอนนั้นก็เป็นโกคูนะครับที่จัดการเจ้าบาตะไปได้อย่างง่ายดายพอหลังจากนั้นก็ไม่มีบุคคลไหนในเรื่องกล้าโม้อีกเลยว่าตัวเองเนี่ยเร็วที่สุดในเรื่องดราก้อนบอลแล้ว จนมาในดราก้อนบอลซูเปอร์วิสนะครับเป็นบุคคลที่สองในการ์ตูนซีรีส์นี้เลยว่าเขาเนี่ยแหละคือคนที่เร็วที่สุดในจักรวาล ซึ่งหนนี้วิสนะครับแกไม่ได้โม้นะครับเพราะพี่แกเร็วที่สุดของจริงไม่ว่าจะเป็นโกคูหรือเบจิต้านะครับพยายามจะรุมวิสยังไงนะครับก็ไม่สามารถโจมตีโดนได้เลย เพราะความเร็วในการหลบหลีกของพี่แกที่เรียกได้ว่าขั้นปรมาจารย์เลย และก็คงจะยากที่จะเห็นใครนะครับที่เร็วไปกว่าวิสได้แน่นอนแหละว่าเขาเป็นเทวดานี่ใครจะไปสู้เทวดาอย่างวิสได้ ก็เฝ้ารอแหละครับว่าโกคูจะสามารถเร็วกว่าวิสได้และแข็งแกร่งกว่าวิสได้หรือเปล่าในชาตินี้ มาต่อที่เรื่องที่สอง ในบรรดาเหล่าเทวดาทั้ง สิบสอง องค์วิสนะครับไม่ใช่เป็นบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุด โดยในทุกจักรวาลจะมีเทวดาหนึ่งองค์นะครับคอยดูแลนะครับเทพทำลายล้างของจักรวาลนั้นๆอยู่ แต่คุณรู้กันหรือไม่แหละครับว่าบิลนะครับที่เป็นเทพทำลายล้างของจักรวาลที่เจ็ดนะครับเขานี่แหละเป็นบุคคลนะครับที่แข็งแกร่งลำดับต้นๆเลยในจักรวาลทั้งหมู่มวลนะครับทั้ง สิบสอง จักรวาล ซึ่งวิสเทวดาที่ดูแลจักรวาลที่ เจ็ด ไม่เป็นเช่นนั้น เพราะเขาไม่ได้แข็งแกร่งที่สุดนะครับใน สิบสอง จักรวาล เพราะมีการเปิดเผยแหละครับว่าวาโดนะครับเทวดาของจักรวาลที่ หก มีความแข็งแกร่งมากกว่าวิสเสียอีก อีกทั้งวาโดนะครับยังมีศักดิ์เป็นพี่สาวของวิสเสียด้วย ก็ไม่น่าใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับที่พี่สาวจะแข็งแกร่งกว่าน้องชายอย่างเจวิส มาต่อที่เรื่องที่สาม เคยมีการเปิดเผยถึงพลังของวิสในช่วงต้นๆของ Dragon Ball Movie ต้องขอบอกก่อนแล้วกันนะครับว่าตอนแรก Dragon Ball Super จะไม่ได้มีเป็นซีรีส์ยาวอนิเมะหรือมังงะขนาดนี้ เขาต้องการทำเพียงแค่ movie เท่านั้น แต่เนื่องจากว่าความดังของ movie นะครับที่มันมีกระแสตอบรับดีเหลือเกิน จึงทำให้เขาทำอนิเมะ Dragon Ball Super มา และก่อนหน้านั้นเคยมีการเปิดเผยเลยครับว่าหากโกคูเป็นซูเปอร์ไซย่า God แล้วจะมีพลังอยู่ที่ หก คะแนน ส่วนบิลนะครับจะมีพลังอยู่ที่ สิบ คะแนน และก็วิสนะครับอยู่ที่พลังที่ สิบห้า คะแนน ซึ่งมันไม่ได้หมายความว่าพอโกคูเป็นร่าง God แล้วพลังของเขาเนี่ยจะ หก คะแนน พอเป็นร่าง God Blue จะเป็น เจ็ด คะแนน พอเป็น ยู ไอ นะครับจะเป็น เก้า หรือ สิบ คะแนน มันไม่ได้วัดอย่างนั้นนะครับ มันเพียงแค่เป็นเลขที่วัดความแตกต่างของแต่ละคนว่ามีพลังเท่าใดนะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าพลังของบิลกับวิสเนี่ยแตกต่างกันมากเลย และบิลกับโกคูก็แตกต่างกันด้วยเช่นกัน แต่ถ้าเอาจริงๆแล้วในปัจจุบันนะครับการวัดค่าพลังอันนี้เนี่ยก็คงจะใช้ไม่ได้แล้ว เพราะตอนแรกนะครับเขาไม่ได้วางแผนไงในการมีอนิเมะดราก้อนบอลซูเปอร์และมันนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับของอนิเมะการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับเมื่อมีข้อมูลใหม่มานะครับก็จะสามารถหักล้างข้อมูลเก่าได้ ซึ่งถ้าเอาข้อมูลในปัจจุบันนี้นะครับเรื่องค่าพลังของบิลกับวิสเนี่ยก็ยังแตกต่างจากโกคูมากโขเลยล่ะ มาต่อที่เรื่องที่สี่วิสเทวดาไม่จำเป็นจะต้องหลับไหล หลายคนก็คงสงสัยว่าเฮ้ยจะไม่หลับไหลได้ยังไงฉี่ก็ไม่ม่วงและจะง่วงได้ยังไงอันนี้มันไม่ใช่เลยนะครับก็คือวิสนะครับเขาเป็นเทวดาจึงทำให้นะครับเขาถูกสรรสร้างมาเป็นบุคคลที่ไม่ต้องหลับไหลนะครับเพราะเขาต้องคอยดูแลเทพทำลายล้างตลอดเวลาและมีอะไรเหตุด่วนเหตุร้ายนะครับถ้าหลับอยู่ไปเนี่ยมันก็คงจะดูแปลกๆใช่ไหมครับที่วิสเนี่ยดันหลับนะครับเหมือนบิลไปได้จึงทำให้วิสนะครับผู้เป็นเทวดานะครับถูกสรรสร้างมาว่าไม่จำเป็นจะต้องหลับเลยในเรื่องดราก้อนบอลมาต่อที่เรื่องที่ห้านอกจากไม่ต้องหลับแล้วไม่ต้องกินก็ได้นะซึ่งเราจะเห็นได้แหละครับว่าวิสนะครับก็กินแหลกแดกยับเลยในเรื่องดราก้อนบอลนะครับไม่ว่าบลูมานะครับจะพาไปกินของแพงของถูกหรือของปัญญาอ่อนนะครับวิสนะครับก็จะไปกินได้เสมอเลยแต่จริงๆแล้วนะครับเทวดานะครับไม่จำเป็นต้องกินก็ได้นะครับเพราะเขานะครับสามารถอยู่ได้โดยไม่ต้องกินอะไรเลยแต่สิ่งที่เขากินนะครับเพราะกินเพื่อความเพลินความอร่อยเท่านั้นก็ไม่น่าใช่เรื่องแปลกนะเพราะของอร่อยบนโลกนะคะมันมีมากมายเลยผมเป็นวิสเนี่ยก็คงอดใจไม่ได้ถึงแม้ว่าไม่หิวแต่ก็จะกินนะทำไมล่ะมาต่อที่เรื่องที่หกวิสมีอายุมากกว่า เจ็ดสิบห้า ล้านปีโดยเป็นข้อมูลเปิดเผยเกี่ยวกับอายุวิสนะครับที่แบบว่าอัปเดตล่าสุดแล้วคือมีการเปิดเผยว่าวิสนะครับมีอายุมากกว่า เจ็ดสิบห้า ล้านปีซึ่งไอ้มากกว่าเนี่ยมันอาจจะมากกว่าแบบมากกว่าแบบมากโขเลยก็เป็นไปได้เพราะว่ามันยังไม่ได้ระบุชัดเจนนะครับถึงอายุของวิสแต่แน่นอนเลยว่าอายุของเขานะครับก็มีมากกว่าบิลเทพทำลายล้างอยู่แล้วในเรื่องดราก้อนบอลก็คงจะไม่มีใครนะครับที่มีประวัติอายุเยอะมากที่สุดเท่าวิสแล้วนะครับอาจจะมีไดชินคันนะแต่แน่นอนเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้นะครับก็ยังไม่เคยได้ถูกเปิดเผยซึ่งดราก้อนบอลซูเปอร์ภาคต่อไปเชื่อว่าเรื่องราวของเทพพวกนี้นะครับจะมีการเปิดเผยมากยิ่งขึ้นแน่นอนมาต่อที่เรื่องที่เจ็ดชื่อของวิสมีที่มาจากบิลโดยโครงตอนแรกที่มีการตั้งชื่อนะครับเขาตั้งชื่อบิลมาก่อนนะครับซึ่งที่มาเนี่ยก็มาจากคำว่าเบียร์ซึ่งภายหลังมีการเปิดเผยนะครับสำหรับผู้เขียนนะครับ Dragon Ball Movie นะครับก็คือคุณวาตานาเบะนะครับได้มีการเปิดเผยแล้วว่า ชื่อของวิสเนี่ยมี reference นะครับมาจากอาจารย์ทุริยาม่านะครับซึ่งอาจารย์ทุริยาม่าเนี่ยต้องการในชื่อของวิสคล้องจองกับบิลที่มีความหมายว่าเบียร์นะครับจึงตั้งชื่อว่าวิสมา ซึ่งวิสนะครับก็มีที่มานะครับมาจากคำว่าวิสกี้นะครับซึ่งเบียร์กับวิสกี้นะครับเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จึงทำให้สองคนนี้มีความเข้ากันได้ จึงทำให้เป็นคู่หูตัวซี้กันเลยในเรื่องดราก้อนบอลมาต่อที่เรื่องที่ แปด ความย้อนแย้งของเทพห้ามยุ่งเกี่ยวกับเวลา เราจะเห็นว่าในเรื่องดราก้อนบอลแล้วจะมีกฎหลักๆ เลยคือห้ามยุ่งเกี่ยวกับเวลา ห้ามทำให้เวลานะครับบิดเบือนหรือห้ามเดินทางข้ามเวลาเด็ดขาด แต่คุณรู้กันหรือไม่เลยครับว่าวิสดันมีนะครับ skill ในการย้อนเวลาได้ สาม นาที ซึ่งมันก็จะดูแปลกๆไปหน่อยเมื่อกฎเขาห้ามแบบนั้น แล้วทำไมถึงให้ skill แบบนี้กับวิสมานะครับซึ่งมันก็หมายความว่าบางทีแล้วบางสิ่งบางอย่างนะครับถ้าหากมันต้องย้อนเวลาจริง ๆ มันก็ต้องย้อนนะครับคือเขาอาจจะหยวนๆได้นะครับในเรื่องนี้ อย่างเช่นถ้าบิลนะครับไปทำลายล้างดาวใดดาวหนึ่งนะครับโดยอาจจะเป็นแบบว่าไม่ได้สิ่งที่ดี หรือทำให้ระบบของจักรวาลนั้นเสียไปได้นะครับวิสนะครับก็จำเป็นต้องแหกกฎในการย้อนเวลากลับมา ซึ่งไดชินคันก็ต้องรู้อยู่แล้วนะครับเพราะเขาสามารถสอดส่องได้นะครับจึงทำให้นะครับน่าจะเป็นกฎที่มีการตั้งขึ้น แต่สามารถหยวนๆกันได้นะครับถ้าหากมันเป็นเรื่องจำเป็นจริง ๆ มาต่อที่เรื่องที่ เก้า วิสคือตัวละครตัวแรกในเรื่องดราก้อนบอลซูเปอร์นะครับที่เขามี skill ในการควบคุมเวลา เราก็จะเห็นได้เลยครับว่าการควบคุมเวลาเป็นสิ่งที่ผิดไปนะครับจากที่ผมได้บอกข้อที่แล้ว ซึ่งนอกจากวิสแล้วนะครับมีตัวละครที่ สอง ที่สามารถควบคุมเวลาได้ก็คือฮิโตะเพราะเขานะครับเป็นตัวที่ สอง เลยที่มีความเร็วในการโจมตีนะครับจนสามารถนะครับควบคุมเวลาในการต่อสู้ได้ ซึ่งการควบคุมเวลาเป็นอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลยนะครับจึงทำให้โกคูเหนื่อยมากๆในการต่อสู้กับฮิโตะแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับด้วยความเร็วในการต่อสู้ของโกคูในมังงะอนิเมะจะแตกต่างกันนะ แต่เป็นอันว่านะครับโกคูสามารถก้าวข้าม skill นี้ไปได้ แต่ skill การควบคุมเวลาที่เราได้เห็นในเรื่องดราก้อนบอลคนแรกก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับสำหรับวิสผู้ที่เป็นเทวดาของจักรวาลที่ เจ็ด มาต่อที่เรื่องที่ สิบ ต่อให้จักรวาลแตกสลายไป แต่วิสที่เป็นเทวดานะครับก็จะไม่ถูกลบทิ้งไป เนื่องจากว่าเป็นเด็กเส้นของไดชินคัน แน่นอนแหละครับว่าวิสนะครับเป็นตัวละครที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อดูแลเทพทำลายล้าง แต่นะครับในจักรวาลดราก้อนบอลก่อนหน้านี้มีทั้งหมด สิบแปด จักรวาล แต่ว่าเซนโอลบไปเหลือ สิบสอง จักรวาลเท่านั้น แต่หากจักรวาลที่ เจ็ด นะครับสักวันหนึ่งจะถูกลบไปนะครับวิสนะครับเขาก็จะไม่ถูกลบไปด้วย เนื่องจากว่านะครับเขานะครับเป็นบุคคลนะครับที่ไดชินคันดูแลอยู่ จึงทำให้นะครับหากจักรวาลถูกลบไป เขาก็จะถูกดึงตัวกลับไปนะครับเพราะว่าเขานะครับเป็นบุคคลของไดชินคัน จึงทำให้นะครับตอนที่จักรวาลที่ เจ็ด นะครับอยู่ในวิกฤตนะครับจะถูกลบไปวิสจึงไม่เดือดร้อนสักเท่าไหร่นะครับเพราะเขาก็ไม่ได้ถูกลบไปนี่จะไปเดือดร้อนทำไมล่ะถูกไหมล่ะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ สิบ เรื่องที่คุณอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับวิสเทวดาในเรื่องดราก้อนบอลซึ่งผมเชื่อว่าก็มีบางเรื่องที่ท่านรู้และบางเรื่องที่ท่านไม่รู้นะครับหรือบางคนที่อาจจะไม่รู้จักวิสเลย เมื่อได้รับชมคลิปนี้นะครับคุณก็จะรู้จักตัวละครอย่างวิสมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งเขาเป็นเทวดานะครับของจักรวาลที่ เจ็ด และเป็นนะครับอาจารย์ของโกคูในปัจจุบัน ในการที่ทำให้โกคูนะครับแข็งแกร่งขึ้นได้จนสามารถเป็นร่างบลูหรือเป็น Ultra Instinct ซึ่งแน่นอนแหละว่าตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละครที่มันไม่ธรรมดาเลยและผมนะครับเคยทำประวัติตัวละครของวิสแล้วนะครับสามารถย้อนกลับไปดูได้เลยในช่องของผมนะครับซึ่งประวัติตรงนั้นก็จะชัดเจนนะครับแล้วก็มี fact ข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยที่มากกว่านี้เสียอีกก็เป็นอันว่านะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณเวลาคุณกดกระดิ่งนะครับให้กดแจ้งเตือนทั้งหมดเลยนะครับเพราะไม่อย่างนั้นแล้วก็มันจะไม่แจ้งเตือนคุณนะครับเวลาผมลงคลิปใหม่ๆเลยแล้วก็ Facebook Fanpage ผม OverReview นะครับสามารถไปกดติดตามได้เลยนะครับก็อัปเดตข่าวสารต่างๆพูดคุยหรือว่าสินค้าฟิกเกอร์โมเดลดราก้อนบอลในนั้นก็สามารถไปติดต่อได้เลยนะครับของแท้แน่นอนสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณนะครับที่รับชมกันมาจนถึงตอนนี้ขอขอบคุณครับ